สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โสดแล้วเปรี้ยวมาก แอฟ ทักษอร โชว์เต้นดึงดาวกลางรายการ โสดแล้วเปรี้ยวมาก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มาทำหน้าที่พิธีกรรายการสามแซบดูเหมือนว่าจะแซบมากขึ้นทุกวีคสำหรับแอฟ ทักษอร เจ้าตัวเคยโดนกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับการเป็นพิธีกรรายการสามแซบเพราะเรียบร้อยเกินไป แต่กระนั้นแอฟ ทักษอรก็ได้ใช้เวลาให้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสามารถทำได้อย่างดีเลยทีเดียว และเรียกได้ว่าเป็นการปลุกกระแสความฮอตแอฟ ทักษอรขึ้นมาอีกรอบ ล่าสุดแอฟได้โชว์เต้นดึงดาวกลางรายการสามแซบโดยมีโบเมลดา สุศรี ขวัญใจรถแห่ นำทีมเต้น ตั้งแต่ทำรายการมาแอฟ ทักษอรเพิ่งจะยอมโชว์สเต็ปเต้น แอฟเต้นไปก็เขินไป ด้านชมพู่อารยา และหนุ่มกรรชัยได้แต่นั่งขำ เพราะขอใช้สิทธิ์คนท้องและคนป่วย งานนี้แอฟ ทักษอรเลยต้องรับคนเดียวเต็มๆ พร้อมโชว์ท่าดึงดาวแบบสวยๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระเสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ